สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำการสีเทียนนะคะ สีเทียนเทียนนั่นก็คือ เราจะ เวลาชาวไทยลื้อไทยใหญ่ เขามีงานประเพณีอะไรก็จะเอาเทียนเนี่ยนะคะ ไปบูชาที่วัดหรือว่าไป ขอขมาผู้เฒ่าผู้แก่อะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะใช้เทียนแบบนี้กันนะคะ อันนี้คือหม้อสีเทียนเราก็เอาถ่านใส่เข้าไปข้างในแล้วข้างล่างมันก็จะมี ขี้เทียนที่เราเตรียมไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบก็คือจะมี นี่นะคะ เราก็ จะ นี่นะคะ อันนี้ สีไล่นิดนึงประมาณนี้แล้วนะคะ อันนี้ไอ้ตรงตรงที่วัดจากตรงนี้ตรงนี้ที่มันมีรอยไว้นี่ก็คือเราจะวัดเทียนนะนะคะ ว่าความยาวมันประมาณไหนแล้วเราก็จะทำการสีนะคะ อันนี้เมื่อกี้ทำไปได้สองกรัมแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเส้นผ้ายนั่นเองเส้นผ้ายก็คือ เส้นผ้ายก็คือ เราทีแรกมันจะมีเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วแล้วก็เล็กๆเล็กๆประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอามารวมๆกันจะเอาสิบเส้นยี่สิบเส้นความแล้วแต่ความต้องการเราเอาใหญ่เล็กประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็คือขี้เทียนที่เรามาเอา เอามาหลอมให้มัน เป็น แท่งๆแบบนี้แล้วต้องการสีอะไรก็ใส่สีนั้นเข้าไปนะคะ โอเค เรามาทำกันเลย เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะนี่นะคะวัดจากตรงนี้ มาตรงนี้แล้วก็ขี้เทียน ขี้เทียนนี้มันก็นุ่มแล้วนะคะ นุ่มแล้วพอนุ่มแล้ว เราก็จะมาบีบมันอย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็เอามือขยี้ขยี้ขยี้มันหน่อยให้มันติด กับเส้นผ้าว่างั้นค่ะ แล้วก็ สีแบบนี้นะคะ ปื๊บออกไป นี่นะคะสวยงามนะคะ โอเค อย่างนี้ ได้ไปแล้วหนึ่ง จะทำอีก นี่นะคะ ถ้าทำทั้งวันก็จะได้อยู่ประมาณ สามสี่สิบกรัมนะคะเพราะ เพราะว่า เขากรัม กรัมละหนึ่งหยวนนะคะนี่นะคะประมาณนี้นะคะ ก็คือ มันเป็นอาชีพเสริมจาก ชาวไทยลื้อที่นี่นะคะอยู่บ้านว่างๆตอนกลางวันเขาก็จะทำกัน เวลา แต่ว่าแบบนี้มีที่นี่เขาใช้กันตลอดนะคะ เวลาไปวัด หรือว่าไป งานมงคลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไปนะคะ นี่นะคะ ทำไม่ค่อยเก่งค่ะ ได้วันละนิด <laughs> สิบถึงยี่สิบ นี่ค่ะนุ่มๆนะคะ นี่นะคะ ฝีมือของเราออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามเลยทีเดียว สองคู่ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะตั้งใจทำให้มันได้เยอะๆเลย ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปวันนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ